ตู้ล่างไงแบ็คตู้ล่างไปดูยัง
ซื้อหมอไม่ได้มั้งถ้าตีอยู่ผมไม่ชัวร์นะ แต่เหมือนจำได้ว่าว่าว่าซื้อไม่ได้นะ พี่มี fighting เอ่อ fighting ผมเก็บไปแล้วปะผมเก็บไปแล้วดิผมเก็บไปแล้ว fighting ผมเก็บไปแล้วผมเก็บไปแล้ว
เออเออ
มันโดนแบ็คผู้เยี่ยชาติหมามันโดนแบ็คลิสต์เหรอ
ครับมาตบมาส่งนะ
ครับ ฟรีเวโรงพยาบาลครับ
มาส่งครับ
เราก็เราก็โดน
อันนี้ตั้งแต่แอนตี้เฉิน
โหโดนแบ็คลิสต์เจ็ดแม่เจอ blacklist blacklist แต่ไส้แตกกูบอกเลย เหี้ยหนักตรงแบ็คลิสต์นี่แหละกูว่า เหี้ยสภาเคลียร์ให้ปะวะเนี่ยแบ็คลิสต์เนี่ย
มันมีอันที่มันติด
ไว้ ห้องห้องตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ไปไว้ห้องตู้โลด
แทงกันแทงกันในโรงพยาบาลเลยเย็ดแม่ เหี้ยแล้วใครเคลียร์แบ็คลิสต์อ่ะเขาไม่ชุบด้วย สวยแล้วเย็ดแม่บรรลัยแล้ว ใครจะขึ้นมาจ่ายอ่ะ โอ้ปัญหาห้าแสนด้วยเชี่ย สวยแล้ว
หมออุ้มศพไปไหนล่ะครับเมื่อกี้ส่งตัวเหรอครับหรืออะไรครับเมื่อกี้ เหรอครับ
เชี่ยใครจ่ายแบ็คลิสต์อะงานนี้
ผมถือพี่แบร์ถือปืนให้ผมด้วยพี่แบร์ถือปืนให้ผมถือปืนให้ผมได้นะ สวยพอดีเป๊ะ สวยสวยสวยพี่พี่พี่ปล่อยปล่อยศพมาพี่พี่ต้องเล่นเดี๋ยวผมถือให้ผมผมถือปืนให้ หรือพี่แบร์ยิงพี่แบร์พี่แบร์ยิงผมดีกว่ายิงผมดีกว่าพี่แบร์ถือศพไว้พี่แบร์พี่แบร์มาถือศพพี่แบร์มาถือศพผมผมเล่นให้ ไม่รู้พี่เขาตำรวจเอาตัวไปไหนไม่รู้ หมอมันไปไหนหมอไปไหนไม่รู้
บอกไปไหนไม่รู้
พี่อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ห้องล็อกเนี่ยห้องล็อกเนี่ย ฮัลโหลครับพี่มะลิฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่พี่มะลิ
พี่แก๊งอะไรอ๋อมันถึกน้ำลายครั้งนี้เหรอผมชื่อว่ามึงติดคุกแน่ฝั่งผมชื่อมึงติดคุกแน่ส่วนฝั่งมันชื่อแองตี้เฉินมันบอกมันชื่อมันอะ แล้วก็ผมชื่อมึงติดคุกแน่
เอ้ยแล้วอันนี้ศพสองคนนั้นคือยังไงเหรอครับคุณหมอ
เฮียแบ็คลิสต์ไงควายเฮียใครจ่ายล่ะทีนี้ โดนเราก็โดน
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรพี่พี่แบร์นั้นนั้นเอาศพไปก่อนเอาศพไปเราไปอุ้มเลยจบ
ใครจะจ่ายเออแล้วใครจะจ่ายไอ้เฮียนอนหมดเลย ไอ้เฮียแล้วใครจ่ายอ่ะ
เปิดเปิดเปิดให้หน่อยครับ เปิดเปิดเปิดห้องตู้ให้หน่อยครับ
สัตว์พวกกูนอนกันหมดเลยเฮีย หรือยำ เล็มโดนอุ้มเฮียแล้วไง เอาไงดีวะเนี่ยแล้วจะไปยังไงดีเนี่ยปัญหาเนี่ยอยู่นี่หมดใครจะจ่ายอ่ะเนี่ยผมถามหน่อยนอนจนหมดเวลาเนี่ยก็ไม่มีใครจ่ายครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันไม่มีคนจ่ายเพื่อน <laughs> เฮียแล้วกูบอก เฮียแล้ว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
มันรีบไปเพราะมันจ่ายแบ็คลิสต์มาแล้ว
นะคะ
ครั้งเดียวครับ
สองสองครั้งเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ครั้งแรกใครทำครับ
อีกครั้งหนึ่งตรงที่เผารถกับลำเลียง
อีกครั้งนึงคือ ที่พารถผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
<laughs>
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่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 
ขออีกจานได้ไหมไม่อิ่ม
หมออันนี้มันผมคุยกับลาคือแบบเหมือนว่ามันไม่มีค่าปรับนะ
เบิกมาดิ
อืม
นะ
เปิดข้าว
ไอ้ หมดเวลากูชนะแตกเลย โวยเอ้ยเย็ดแม่ใครจะจ่ายก่อนไอ้เหี้ยโคตรซวยเลยสัตว์ โอ้โหนี่กูนอนในโรงพยาบาลครึ่งชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยนอนแล้วไม่เกิดบรรลัยเลยนะบอกให้ จริงผมบอกให้นอนแล้วไปเกิดอย่างโหดเลยผมไม่เคยนอนแล้วไปเกิดเลยเนี่ยนี่จะเป็นครั้งแรกปะเนี่ย
เขาไม่ได้แทงอยู่ข้าวตาย <laughs> ไม่ได้แทงไม่ได้แทง
หมอไม่ชุบเพราะติดแบ็คลิสต์ครับ มันติดแบ็คลิสต์เขาเลยไม่ชุบ
เขาคืออย่างนี้คือเขาก่อเหตุสองครั้งก็คือมีรอบนึงรูปของพี่แล้วก็เองก็เอารูปเองลงไปมันมีสองครั้งมันก็จะบวกไปเรื่อยๆถ้าแบบเขาทำเขาทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมาเคลียร์ อ่ะตอนเนี้ยคือเขาก่อสองครั้งมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งล้านเองเข้าใจ
โอ้ย โอ้โห เย็ดพ่อ ก่อสองครั้งหนึ่งล้าน
ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้เขา มันติดเลย
ทำอะไรอ่ะ
เย็ดแม่ สองครั้งหนึ่งล้านฝั่งกุยห้าแสนอิ่มอิ่ม
ห่อตกมัน
หวยเอ้ย เย็ดแม่
เอาใส่ตู้เอายัดใส่ตู้ไป
ไอโนเอลเมื่อกี้ชุบในสถานที่นะไม่ต้องขออนุญาต
ไอ
สรุปพี่โดนปืนจริงใช่ไหมไม่รู้อ่ะมันหน่วงเปล่าเพราะว่าผมยิงพี่ปัญญาไม่ล้มพี่ปัญญามีเกาะกันล้มหรือเปล่าไม่แน่ใจผมยิงแล้วมันไม่ล้มอ่ะ
เขาไม่มีอะไรทำไม่ไปกิจกรรม
ยิงแล้วมันไม่ล้มอาจจะหน่วงเลยครับอาจจะเป็นไปได้ตรงหน่วงด้วยเพราะว่าผมยิงแล้วมันไม่ล้มไง
ไหมเขามาตามหาเพื่อน
ยาวเลยเจ็บแม่
แล้วก็ไปเขา
ตอนนี้พี่ว่างสามตัวใช่ครับพี่ว่างสามตัวตอนนี้เก้าอี้ว่างสามตัวก็รอดูว่าใครจะได้ขึ้นผมว่าไม่พ้นแดมคิดมีใครวะตอนนี้เมืองเรามันเหลือมีแบบแข็งๆมีแดมคิด ใครวะคาเมลอนบีจีอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เฮียโจ
พี่พี่ พี่เอ็ดพี่นุก พี่นุก เขาโดนหมออุ้มเว้ยพี่เฉินน่ะ หมอนี่เขาทำอะไรผิดเหรอครับเนี่ย
ทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาล
อ๋อแดมคิดคาเมลอนจีซีเออนั่นแหละ
อุ้ย
ครับ
แข็งแข็งเท่านั้นเลยแม่งแข็งโป๊กเลยเฮีย
นี่มัน หมอดูนี่หว่า
พี่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แข็งโป๊กด้วยผมบอกให้
นี่ไงหมอดูกูเนี่ย
แต่มีนากายอีกนะ
เขาทำร้ายร่างกายพี่บังแน่เลย
มีนากาย
โชคดีที่พี่บังเป็นคนดีเลยรอดออกไปได้
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเขาก็ต้องโดน
ไม่อันนี้หมอดูกู
พี่พี่หมอพี่หมอขอคนนึงมาเคลียร์เคลียร์แบ็คลิสต์ให้เขาหน่อยมานี่หน่อย
ว่าไงครับ ได้ครับ
เอาหนูเลมทำอะไรอ่ะหนูเลม
ไอเนี่ย เปิดเปิดเปิด
อ่า เฮียไอ้สัตว์
หนูเลมทำอะไร
ได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยเฮียจากไรอ่ะปี เฮ้ย เสียงแห่งชัยชนะ เสียงแห่งชัยชนะ ยี่สิบนาทีแค่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวสั่งคุยกับแม่ก่อนเลย
แก๊งเรียกแก๊งอะไรอะแป้ง
เฮ้ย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 
พูดอะไรเดี๋ยว
ยี่สิบนาทียี่สิบนาที
ก็
ตกใจ
ได้ไง
หมอเชี่ยไม่ใช่กูไปเกิดโรงพยาบาลก่อนนะไอ้สัตว์ไอ้ไม่ใช่กูไปเกิดไอ้ที่อื่นก่อนนะ
กันยังไง กิจกรรม
เยอะ
มาเถอะพี่พี่บังให้อภัยพี่แล้วพี่พี่เฉิน
แบบว่า
ออกมาได้แล้วพี่
เขากำลังเคลียร์แบ็คลิสต์อะมึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่รู้ว่ายังไง เขาเอาหมอหนึ่งคนตำรวจหนึ่งคนก็คือส่งไอ้แป้งไปนะ
เขาเคลียร์ยังโอเคครับ กระเทียเข้ามาเข้ามาชุบ
ชุบไม่มีเลยใช่ปะ
มาละมันโคตรมัน
มึงก็ไปชุบอันนู้น
โคตรมันขอให้โคตรมันมันสัตว์อะ
อุ้มไปเลยทีเดียว
โอ้ยนี่เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามเดี๋ยวฟื้นขึ้นมาลองถามมาดู
ชุบได้ใช่ไหมพี่
ตรงนี้โรงพยาบาลชุบได้เขตโรงพยาบาลชุบได้ชุบได้ชุบได้
อ๋อโอเคโอเค
เขาไม่ได้แบ่งแยกห้องกันชุบเลย วางเลยเดี๋ยวพี่ช่วยชุบอีกคน
เขาเป็นแก๊งใช่ไหมอ่ะ แล้ว
จะเอาไปเอาไปหมู่บ้านก็ได้
ก็รอฟื้นเขาถาม พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าปีศาจเกิด
ฮัลโหลครับพี่ชายมีแก๊งไหมน้ำ
อ่าแล้วกูกลับมาอีกครั้งเฮ้ยเอ้ยนอนโคตรนาน
มีแก๊งไหมครับพี่
ขอขอ อันนี้ขอใส่
ครับใส่เลยครับใส่เลยครับ นอนจนหลังดอก
ใส่ใส่
ใส่ไปที่ผมคนเดียวเลยครับใส่ใส่ที่ผมลงคนเดียวเลย นอนจนหลังดอกใส่ไปเลยครับเนี่ยสี่คนใส่หมดเลยครับ
พี่บังเลยพี่
โอเคครับโอเคครับ
อย่าให้บางเฮียกูนอนโรงพยาบาลตั้งนานไอ้ชิบหาย
มีแก๊งเหมือน
นี่แหละผลของการที่พี่ทำ
ครับเอ่อไม่เอ่อมีมีครับมีมีแกงครับ
ครับ
โอเคครับ
อ้วนขอบคุณครับอ้วน
ครับอ้วน
ว้ายแปดนาทีเกิดใหม่ศาสตร์
โอ้โห
ขอโทษ
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับได้ค่ะออกออกได้เลยครับออกได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราไม่ได้รวมเผารถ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 
กดตังก่อนพี่กดตังก่อน
ไอ้ยมึงมึงแบ่งไอ้ดีพี่ก่อนพี่มีสามอันมานี่เผาเผาเผาแบ่งไปก่อนคนละอันคนละอันคนละอัน เป๋าเป๋า
เจ็ดห้าเจ็ดครับพี่
ตู้นะเจ็ดห้าเจ็ด
อีกแปดอีกแปด
รถไปหมดเลยวะ
พี่เอ้ยอีกแปดนาที
ไอ้เนี่ยไม่ต้องไอ้เนี่ยมันอยู่บนรถปืนขาตาย
โทษนะครับโทษนะครับอันนี้อยู่ในแก๊งติดคุกแน่ใช่ไหมครับ
เอ่อเอ่อใช่ครับผมอยู่ในคณะติดคุกแน่ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ติดคุกแน่สีขาวครับคุณหมอ
อ๋อ นี่ตกปลาหรือไปฉีดแถวไฟไหม้ครับเนี่ย
เฮ้ยเอาลุงไม่เรือออกแล้วประมงอ่ะลุง
เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้ตีห้าแล้วนะเรือออกแล้วนะ
เรือออก
นี่มาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ลุงประมง
เชี่ยไม่มีโทรศัพท์ว่ะ
เออผมมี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 
ตามเล่มดิตามเล่มตามเล่มตามเล่มมึงตามเล่ม
เลยแม่งไม่ดูรถลบไอ้เหี้ยไม่ได้ควายเลยปัญญา ปั๊บเหี้ย
ไอ้บาบากระเป๋าหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหก
ผมมีผมมีครบเลยมีสี่
หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหกโทรศัพท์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  เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องกูมีกูมีไอ้ไอ้นี่ไอ้เอาตู้เอาโทรศัพท์มาตู้ตู้กระเป๋านี่นี่พี่มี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 กระเป๋ากระเป๋าบากระเป๋า
เจ็ดห้าเจ็ดครับเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดบากระเป๋า
เฮียกูบั๊กวะทำไมโทรศัพท์ติดมือวะ
ผมมีสามผมมีสามเครื่องพี่
โอ้ยเฮียไม่โดนปล้นเหรอวะ
เออมันปล้นกับไอ้ดีผมเนี่ย
มึงโทรมาทำไมควายสัตว์จะแพ้แล้วเดี๋ยวมึงไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์นรก
มึงสิสัตว์นรกมึงจะแพ้ดิควายอ่ะปี
พี่เอ้ย
อะไรไฟอะหนึ่งไฟอะไรกูได้เปรียบอยู่ไอ้ควายมาไฟอะหนึ่งไฟอะไรเฮียโง่
ของก่อน
อะไรมึงจะแอบไง
กูไม่แอบหรอกกูเจอเมื่อไหร่กูตีมึงได้เลยไอ้สัตว์เฮียปวกแค่นั้นแหละไอ้ควาย
แอบอะ
กูไม่แอบอยู่แล้วฝั่งกูไม่มีแอบหรอกไอ้ควายเดี๋ยวมันก็รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็รู้ใครแอบเดี๋ยวก็รู้ใครยืน
เอางี้
อะไรเอาไง
ขอขอแบบลงห้าคนอาวุธล้วน
ไม่ครับไม่ครับแล้วแต่ step ครับตอนมึงมาตีกูมึงยังไม่กูตั้งหลักเลยเฮียจังไรเลเวลล่างมึงกูจะหยิบของมึงก็ตีมากูเฮียโคตรเฮีย
ปล่อยมึงออกจากหน้าสอนอแล้วตอนแรกกูจะ
ยายายา
แต่กูปล่อย
มึงมึงตีกูที่ที่เลเวลล่างไอ้สัตว์จุดเริ่มมันคือเฮียตรงนี้ก่อนมึงไม่ต้องมาทำข้ออ้าง เจอกูแน่ไม่ต้องไปเอาอีเฮียวาง
สุดท้ายใครวินเล่มไม่รับโทรศัพท์
มันขอใช่เหรอเลมเลมโลคาตีนเหรอมันบอกว่ามันโทรมาบอกว่ามันขอไฟใช่แบบไม่อยู่บนรถมันบอก
เอาได้ดิ
แล้วเรียนไม่ต้องเรียนไม่ต้องคาตีหลงมั้งไม่งั้นใครจ่ายค่าแบงค์ดีให้เราอ่ะ
เออนั่นดิ
แต่แต่โทรหาไม่รับพี่
เป็นไงตอบกูแล้วอยู่แลนเหลือง
เดี๋ยวไปรับเร็วเดี๋ยวไปรับเร็วมึงเตรียมของเลยมันไฟแน่
สี่สี่สองสี่พี่
อ๋อ
ไอ้ไอ้อะไรนะเกาะใช่ไหม
ใช่เกาะเพน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เชิญเกาะเกาะ
เอดี
แป๊บนึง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 
กระสุน เอาเอเลี่ยนก่อนก็ได้
เกาะเพนเอดี
แล้วก็เพนใช่ปะเพน
ใช่ ไอ้เหี้ยโดนปากแดงอย่างเลยสี่สองสี่พี่สี่สองสี่
กระเป๋ากระเป๋า เอาไปใช้ก่อนชั่วคราวแล้วก็เอามาคืนแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้สี่สองสี่
เอาไอ้บาเป๋า
เกาะสามแปดพี่ เกาะกระสุน
เอา ไอ้บามีกระสุน
ใช่ ใช่ครับพี่ชายเลิฟ
บาเป๋า
กระเป๋าสามแปดพี่ช่วงนี้ผมใช้กระสุนเยอะพี่
สามแปดอ่ะ
เล่นร้านบ่อย
เอ๊ะแต่ต้องต้องไปรับเล็มก่อนนะพี่
อยู่แลนเหลือง
ไปด้วยกันเลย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 ไป
เออ ไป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 
ไอ้ตู้นั่งกับพี่ไปไอ้เล็มนั่งกับหนูก็ได้
เออ
นะครับ
จะได้รับรู้ถึงความว้าวสักทีแค่โตเกียว
<laughs>
ไปเจอแลนเหลืองพี่ไปพร้อมกันก็ได้
เกาะเกาะ
เล่มบอกว่ากำลังมาตุลางอ่ะพี่
เอารอ
ใครนะ
ก็รอนี่เลยไหม
ที่นี่ปะ รอที่นี่ก็ได้ผมรอ
เออได้ก็รอนี่รอนี่งั้นรอนี่ทำมานี่รอรอ
เกาะผมใส่ได้อีกครั้งหนึ่งว่าจะใส่ตอนอุ้มพี่ เพราะว่าเกาะผมเหลือน้อยอยู่
เฮ้ยจะไฟดีดอกไทยได้อุ้มเนี่ยทันเนี่ยเหลือสิบนาที
ทานพี่ทานทาน
ทันพี่ทันทันทัน
เหลือสิบนาทีมันเหลือสิบนาทีมันอุ้มไม่ได้แล้วสิบนาทีไฟแม่งเลยเล่นเลย
ไม่พี่ถ้าตาย ถ้าถ้าตายปุ๊บผมห่อไม่เอาออกมามาเลยอะ
เฮ้ยเต็มหัวห่อนะเต็มหัวห่อด้วยเต็มหัวห่อไปด้วยเต็มหัวห่อไปด้วย
เตรียมเตรียมเตรียมห่อเตรียมห่อ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เตรียมแม่งไปเลยวัดใจไปเลยเฮียใครชนะก็ชนะไป
วัดเลย
ครับ
แต่ถ้าเราชนะพี่บอกแค่ว่า
ท่าน
พี่มีให้ผมไหมพี่เฉินผมไม่มีเลย
เงินทั้งนั้น เงินล้วนๆมีไม่มีถุงตู้เปล่า
ไอ้กระเป๋าอะไรตู้เดี๋ยวผมโอเคให้พี่ตู้
เจ็ดห้าเจ็ดครับเจ็ดห้าเจ็ด
โอเคโอเคไอ้ไอ้เรื่องให้ไอ้พี่เอาให้ใช่ไหมตู้เปล่าเจ็ดห้าเจ็ดนะ
พี่ผมก็ได้ผมก็ได้พี่ต้องเอาของมาแล้วเดี๋ยวผมให้เอง
เจ็ดห้าเจ็ด
อ่าโอเคโอเคไอ้เรื่องเรื่องตู้เลย
หรอ
มึงโทรทำไมเยี่ยสเลดไอ้สัตว์
วันเนี้ยมึงมาช้าเวลามันน้อยไปอ่ะถึงสักถึงสักตีสองไหมถึงสักตีสองไหมถึงสักตีสองได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับมึงเปิดกูมาเวลาช้าไปเฮียอะไรควาย ถ้าตีสองก็ต้องเอาผลอันนี้ให้จบก่อนครับแล้วถึงจะมาคุยกันต่อได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ผลอันนี้ผลอันนี้ก็คือถึงตีสองไงรวมกันไปเลย
ไม่ไม่ไม่มึงคุยแล้วว่าเที่ยงคืนไอ้โง่
แฟร์หน่อยดิไม่มึงแฟร์แฟร์หน่อยดิ
ไอ้โง่มึงมันโง่ไอ้เหี้ย มึงมันโง่เองอาจจะเหลือสิบนาที
กูจ่ายแบ็คลิสต์ให้มึงด้วยนะตอนแรกกูจะจ่ายแบ็คลิสต์ให้มึงด้วยนะ
ไม่มีไม่ปลอมไอ้เหี้ยใครมาจ่ายแบ็คลิสต์ให้กูสัตว์ เล็มเล็มเล็มจ่ายแบ็คลิสต์เหรอเล็มเป็นคนจ่ายแบ็ค
ไปไป
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ลิสต์ป่ะ โอเคเล็มจ่ายแบ็คลิสต์เหี้ยตอแหลสัตว์
ไม่ก็ตอนแรกกูจะไปไงแต่กูติดคุกก่อนไง
มึงอยู่ไหนมึงจะไฟไม่ไฟมึงเหลือเก้าทีเอามึงโง่มึงเลือกเอาเองไอ้ควาย
เอางี้เอางี้ เอางี้
มึงจะไฟไม่ไฟมึงเหลือเก้าทีนะเอา
ไฟไฟแล้วขอถึงตีสองได้ไหมขอถึงตีสองได้ไหม
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่เอาเที่ยงคืนก่อนจะตีสองค่อยว่ากันเอาไง
เอางี้ เจอกันรามรองรุ่นใหญ่เลย
พูดอย่างนี้ย้อน
ที่ไหนที่ไหน
หน้าสหน้าสภา
ย้อนย้อนกลับไปเก็บเหรียญแพทได้ไหมครับลืมลืมเก็บเหรียญ
ได้ได้ได้หน้าสภาเหรอเดอะโดมอะนะ
เออ ไอแยกสี่แยกสภา รามรองรุ่นใหญ่อะ
สี่แยกสภาโอเค เดี๋ยวกูไปไอสัตว์แค่นั้นแหละ
แล้วแบบนี้กูไม่แพ้ใครด้วยแค่นั้นนะ
มาดิไอ้เหี้ย
ขอขออาวุธลงลงเดินพื้นเลยได้ไหม
ไม่ครับไม่ครับโนครับ
ไม่ไม่
มันมันจะร้องมันจะแพ้แล้วมันขอยืดเวลาตีสองมันจะแพ้ร้อง
ไอ้บาร์ขอเข้าหน่อยดิ
<laughs>
กองซ่อมของ
มึงแข่งเอาเวลา
กองซ่อมกูน้อย
แบ่งได้แบ่งได้พี่ของซ่อมแบ่งได้แบ่งได้มาพี่มาที่พี่ที่พี่
ได้พี่ได้สี่สองสี่พี่
เดี๋ยวไปซ่อมแทนพี่
เหี้ยสามล้านนอนเนาะ กระเป๋ากระเป๋าเอาเลี่ยน
สี่สองสี่พี่สี่สองสี่
อันนี้
อันนี้คือไฟท้ายนะ
ใช่ไฟท้ายไฟท้ายไฟท้ายถ้าเราไฟขาดจบเลยอุ้มไม่ดอกท้ายเราชนะแน่นอน แต่ถ้าเราแพ้ไฟก็ลุ้นหน่อยแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยนอนอยู่โคตรหาเหี้ยแม่งบ้าชิบหาย
ไอ้บรรยายอย่างโง่เลย
อะไร เฮ้ยเราคุยก่อนใครจะปืนขาตาย ใครปืนขาตายคุยก่อนพี่ว่าไอ้ตู้ตู้เองลงไปบ้าไหม
ผมไหมพี่ให้
เออเออหรือว่าหรือว่าตู้ปืนขาตายบวกกับเอเลี่ยนได้ปะล่ะแล้วถึงเวลาค่อยปล่อยคนลงไปเล่นตู้อะพี่ช่วยกันปืนขาตายเอาปะแล้วค่อยสลับลงไปเล่น
ได้
พี่ว่าน่าจะเอาอยู่นะให้เลมกับบาร์แล้วก็เอเลี่ยนลงไปฆ่าพี่ว่าไหวอยู่
เพราะตอนเปิดผมก็เห็นไอ้โกบมันก็ขับนะพี่
ใช่ใช่
เล่นให้กูขับได้ไหม
เอองั้นสลับดิตอนเปิดก็สลับเออถ้าไปอุ้มสลับดิสลับดิสลับดิ
ใช่ใช่
สลับดิ
เพราะผมบอกแล้วตอนแรกเออที่ผมไม่ได้ยินอ่ะมันเป็นคนอุ้มที่มันในนี่ไงที่มันขับไม่ได้
ไม่แค่ตอนอุ้มอ่ะตอนอุ้มห้ามห้ามขับ
ใช่ใช่ใช่
คือสั่งห้ามอุ้ม
ไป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 มันบอกว่าเดอะโดมไอ้ตรงตรงตรงไฟเดอะโดมมันบอก
ฝั่งนู้นก็มีใครที่ไม่อุ้มนะมี
มีไอ้โกไอ้โกไอ้ใครนะโกแล้วก็ไอ้พี่ปัญญาปะ
อ่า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 คนอุ้มจะเป็นพี่บัง
เออคนอุ้มเป็นไอ้บังกับแบรี่แล้วก็ให้มารีอุ้มได้ฝั่งเราก็มีเลมอุ้มได้แล้วก็มีพี่อุ้มได้เอเลี่ยนอุ้มได้
อ่าโอเค
แต่ไม่รู้ใครไปติดแบล็คลิสต์กับเขาเขาบอกว่ามีคน
เอาไปเลย ได้เดี๋ยวว่ากันเลมเดี๋ยวคืนกันให้ มาดิสัตว์ เหี้ยปี เหี้ยจิ้งเหลนไฟ
เหี้ยอะไรสัตว์
มาดิเหี้ยจิ้งเหลนไฟ
เหี้ยงอกไอ้โง่
บอกเลยดิ
เหี้ยงอกไอ้โง่
มึงมาดิเหี้ยจิ้งเหลนไฟ
เหี้ยอะไรสัตว์ปันนะมึงบอกกูดิมึงบอกกูดิ
ลงฆ่าดิไอ้บาลงฆ่าดิ ลงมาดิก็ลงมาดิก็ลงมาดิลงมาดิ
กูลงแล้วกูลงแล้ว
ไม่ไม่มึงลงมาดิมึงลงมาดิอย่าเล่น
ลงอะไรมึงโง่ไอ้ควายตกรถไอ้ควายเหี้ยปวก
มึงก็ลงมาดิ
ไม่สอนกูไม่สอนไอ้เหี้ย
ลงเลยครับ
ไอ้บาระวัง
พี่แบร์พี่แบร์พี่แบร์พี่มาปลดล็อกรถหน่อยพี่
ไอ้ปัญญาไอ้ควายมึงมัวแต่ปั๊บรถหายเชี่ยโง่ไอ้ปัญญาไอ้โง่
เฮ้ย ไอ้แต่ปีนี้ไม่ออก
ตายตาย
ไอ้งอกไอ้โง่
ไอ้ไอ้โกยมารถ
ไอ้แบ
นี่อย่างงี้ให้
อุ้ยอีเหี้ย
ไปช่วยไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ลงไปโกยเร็วโก โดนโดนโดน สัตว์เฮ้ย
รอเหี้ยอะไร
โดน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 ก่อนจะหมดเหมือนให้
เล็บตาย
ยิงให้สวยชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบคนหนึ่ง
เฮ้ยชุบบังดิชุบบังดิบังอยู่ไหนวะ
เฮ้ยครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
ไอ้โกตกรถ
เล่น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 
ผมผมลงนะผมลงนะ
ลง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 แรงแรงพี่ไหว ลงลง
ไอ้ปัญญาไอ้ควายมึงตีพวกกันเอง
เดี๋ยวให้ชุบชุบชุบ เดี๋ยวให้
เฮ้ยกูไม่มียาชุบเอ้ยชุบหน่อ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 ย
ไอ้งอกมึงอะไร ไอ้งอกตายอะไร
เชี่ยควายเชี่ย
กูถาม ไอ้งอกตายอะไรไอ้งอกมึงตายอะไรกูถาม
ติดอยู่เลยเชี่ยควายเชี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
กู
ไอ้เอเล่ชุบชุบเอเล่ชุบก่อน เออตัวเข้าหัว เฮียละ
ก็สว่าง
ล้มล้มล้ม
มาทำไม
ไอ้โก้ด้วยเฮียสว่างเฮียมึงเลือกข้างพี่กูบอกให้ได้สัตว์
พี่พี่ผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
มึงเลือกข้างพี่กูบอกให้ได้
มารีปล่อยปล่อย
มึงปล่อยปล่อยอยู่แล้วปล่อยแล้วปล่อยอยู่แล้วปล่อยอยู่แล้ว
เฉินได้ยิง
ปล่อยแน่
มันฟรีจัดเลย
ยี่เจได้ยี่เจได้ ยี่เจได้ยี่เจได้ยี่เจได้ แต่ไงควาย
แต้มเยอะมึงไอ้แบงค์
แค่หมอเสียงมึงดังเหรอ เสียงมึงดังเหรอ เดี๋ยวให้ตีหัวตู้ตีตี
ไปเลยไปเลย
อืมเคาะเคาะเคาะเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวเคาะไปเคาะไปหืมเคาะ หืมตายไหม
มาตัวตัวดิเฮ้ย
ไม่ตัวตัวครับอย่าร้องอะไรครับน้องนี่เนี่ยตัวตัวอะไรหืม
ไอ้เหี้ยงอ
ไอ้ไอ้แก ไอ้แก่พระสามสี่ไอ้แก
เสียงมึงหายไปไหนอะไอ้
กวกแล้วเป็นไงไอ้ควายเยี่ยเยี่ยมดิสัตว์เยี่ยแบรี่เยี่ยมสมเพศ
เสียงมึงหายไปไหน
เอาส่งมาดิส่งมาดิ
ไอ้ปัญญานี่ตัวโง่เลยนะไอ้ปัญญาเนี่ย
เป็นไงไอ้ควายได้ใครยืนไอ้สัตว์
เฮ้ยรีบปิดรีบปิดรีบรีบปิดเวลาเหลือรีบปิดเร็ว
พี่ให้พี่ให้ไอ้ตู้ตู้สับตู้สับสับสับยิงให้สับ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 เลยสับเลยสับเลยหัวจะพูเหรอ
ไหนวะไอ้เหี้ยโง่
ไอ้ชุบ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 
ไอ้เหี้ยปันเดี๋ยวเจอ
มีเราปิดชุบชุบชุบไอ้
ตาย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 
ไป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 ปล้นก่อนปล้นก่อนปล้นก่อนมีเวลามีเวลามีเวลา
ไอ้เหี้ยปัน
มึงเอาไอ้ปันไปดิมึงสอนมันอุ้มดิเวลาอุ้มไม่ดูเวลารถด้วยไอ้เหี้ยควายเหี้ยปันไอ้เหี้ยบอกแล้วให้แดก
โอ้ตังเป็นหมื่นเลยน้องปัน
เยอะเลยมึงไอ้เหี้ยแดกไม่แบ่งใครเลยเหี้ยปัน
อุ้ยพวกถุงห่อมาห่อเต็งเลยเหรอครับแบลลี่
โอ้น้องโอ้น้องปันพกเอดีสิบสี่อันอ่ะพี่ว่าไง
โอ้ยกาชุบเต็มกราฟเลยมั้ง
ไงก็มาชุบไอ้บอดแบรี่ไงจะให้ชุบใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอดแบลลี่ไอ้สัตว์
ตู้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 เอ้ยเอ้ยเรียกไปซ่อมรถก่อน
ฮอฮอฮอ
แต่ไม่มีห่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เลยนี่นี่นี่ฉันห่อเองฉันห่อเองอุ้ยไม่ต้องกันเป็นหน้าสัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงสัตว์แน่กูบอกกันนั่นแหละ เหี้ยปีไงมึงก็โดนกูอุ้มไอ้เหี้ยเข้าตู้แน่
ต้องใช่ปะ อันนี้นะ
รอเลยเหี้ยโสโครกสมเพศ
เหี้ยสันดานหมา
ไอ้แบรี่ไม่ค่อยแปรงฟันด้วยครับปากโคตร
เออกูถอนออกไอ้ปัน กรีดนักใช่ไหมในไฟ
ครับ
มึงตื่นกันมาพูดดิไอ้สัตว์แบนมึงตื่นกันมาพูดดิ
กูแม่งเองไอ้เหี้ยปีเหี้ยเด็กกูเอง
ไอเอเลี่ยนเอเลี่ยน
และกูเอาแม่งจริงสัตว์
เจอนี่อีกศพหนึ่งครับ ไม่ห่อแล้วครับ
ห่อไหมห่อไหมห่อดิห่อดิเล็มห่อเล็มไม่ห่อปะ
ไม่มีห่อเลยไม่มีห่อ
ห่อให้ห่อให้
ในตู้เลยเอาไปห่อในตู้เลย
ไม่ต้อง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 นี่นี่นี่เสียเวลาเสียเวลาจะพี่ไม่ห่อ
โอเคพี่มีใช่ปะ
เล็มเล็มอุ้มมานี่เล็มอุ้มมานี่มาอุ้มตัวนี้มาอุ้มไปบังอุ้มบัง
พี่เฉิน
ไอ้เหี้ยเอาปีแล้วมา
กันปะ
แยกกัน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 แต่ถ้าช่วยได้ถ้าช่วยได้พอ ช่วยได้ถ้าช่วยได้ช่วยไม่ได้แยกเลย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  เหี้ยปีแบรี่ไอ้สัตว์ควายเหี้ยโง่สมเพช
เล็บเล็บอุ้มอุ้มอุ้มผมเลยไหม
ลาแล้วทูนหัวไอ้เฮียกูบอกให้
ไม่เป็นไรได้หมดเลยครับ
เฮ้ยสัตว์แม่มึงพูดดิเฮียมึงพูดกับพี่กูดิ
มึงเข้าตู้แน่มึงเข้าตู้แน่ไอ้เฮียมึงเข้าตู้แน่สัตว์กูเบ้มเลยเคสมึงอะ ที่นี่ออนปกติบิลลี่มาเล่นแต่ในเมืองปะวะถ้าผมจำไม่ผิด ตายอยู่ในตู้ไปซ้ายเฮียโสโครก
ผมอยู่แถวแลนเหลืองไม่ได้เลยว่ะพี่เฉินแบบ
ทำไมแคสเหรอจะแคสเหรอ
ไม่ไม่กระตุกพี่กระตุกแบบกระตุกมากมีแลนเหลืองสอนอแล้วก็หลังโรงพยาบาลพี่สามจุดตอนเนี้ยที่เป็นกันเยอะอยู่นะ ไอเตียก็เป็น แจ้งตลอดอย่างผมแจ้งตลอดพี่
แจ้งเขาดิแจ้งเขาดิพิมพ์แจ้งเขาเลย ไม่เขารู้อยู่แล้วเคสขึ้นเขาไล่เลย มันอุ้มมันมีแค่เราเคสขึ้นเขาก็มาเรา มันมีแค่เราเคสอุ้มอ่ะ
เคส อ๋อโอเค
ผมปิดจอเลยผมเม้มเลยเขาดูล้อมนึง อะไรวะไอ้โบ๊ทพิมพ์อะไรวะไอ้โบ๊ทพิมพ์ว่าเฮียอะไรอ่ะ แม่งโมนาอ่านเดี๋ยวกูเกมอีก พิมพ์ว่าอะไรวะ ให้ไม่เกินสิบนาทีเย็บมา เชี่ยหลงไหลเหรอเย็ดแม่ หมิ่นเหรอ คิดว่าตั้งแต่ขับรถชนปั๊มแล้วหมิ่นกูได้เหรอของกูขึ้นเลย มึงดูเฮียกูจะเม้มไม่ดูว่าเฮียแบรี่เข้าตู้เป็นไงสัตว์